สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่รายการอีสานพาแซ่บเด้อจ้าพี่น้อง พาพี่น้องลงทะเลเด้อจ้า หน้าหนาวก็บ่ย้านหนาวเด้อจ้าเบิ่งแหน่ฝรั่งฝรั่งบ่ย้านหนาวจ้า พาลงทะเลจะไปเก็บหอยแมงภู่ใหญ่กันเนาะจ้าพี่น้อง มาเบิ่งกันฝรั่งกำลังแต่งตัวเด้อจ้า ไปเบิ่งหอยแมงภู่ใหญ่ก็สิบอกฝรั่งให้เอากล้องลงไปอั่น ตะถ่ายใต้น้ำให้พี่น้องได้เบิ่งนำเด้อจ้าอ่าฝรั่งเตรียมตัวแล้วเด้อจ้าพี่น้อง เตรียมตัวแล้วเตรียมตัวแล้วเฮาสิได้เห็นภาพใต้ น้ำบ่น้อเดี๋ยวถ้าเบิ่งเด้อจ้าว่าฝรั่งเพิ่นสิเฮ็ดได้บ่จ้า ก็สิไปเบิ่งหอยแมงภู่ใหญ่กันตัวเท่าฝ่ามือเด้อจ้าพี่น้อง ตัวใหญ่ ถ้าเก็บตัวเท่าฝ่ามือนี่ต้องต้องดำน้ำลงไปเก็บเด้อจ้า นี่ฝรั่งเตรียมตัวแล้วเด้อจ้า ไปเบิ่งกันเด้อจ้า ใส่อันต้องใส่ออกซิเจนหงายตุ่มมาเด้อจ้าพี่น้องปูดตุ่ม อ่าลงไปแล้วจ้าลงไปแล้ว ให้เพิ่นเอากล้องติดหัวลงไป บัดนี้ บ่เลิกเด้อจ้า เพิ่นอันเพิ่นอันมุดลงไปตื้นๆหนึ่งเลยจ้ามันมันแนมเห็นก้อนหินอยู่เด้อจ้าพี่น้อง ไปไปเก็บหม้องอัน ใกล้เรือนบ่เลิกจ้า เห็นฟองออกซิเจนนี่เพิ่นเอากล้องลงไปมุดลงไปแล้วเด้จ้านี่เป็นเป็นฟองฟอดๆๆเนี่ยจ้ะ นี่ๆๆๆๆซีด ซีด ซีดเกาะอยู่เทิงบักหอยเด้พี่น้องบ่แม่นหยังเด้ อัน กอบักหอยเห็นบักหอยบ่จ้าพี่น้องนั่น สิเป็นสีเขียวๆพี่น้อง บักหอยเด้อจ้าบ่แม่นหยังเด้นั่นบักหอย เบิ่งแหน่จ้าเกาะตามโขดหินนั่น ปะการังเกาะมาอัน เกาะบักหอยแมงภู่เด้อจ้าพี่น้อง นี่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 บักหอยแมงภู่เด้อจ้ามึงติ เกาะเป็นพืดๆอยู่จ้าพี่น้องโอ้ยพู้นน่ะพู้นน่ะพู้นน่ะ หอยแมงภู่เด้อจ้าบ่แม่นหยังเด้นั่น หอยแมงภู่ นี่มันอันหอยแมงภู่อยู่ใต้น้ำมันจะอ้าปากอยู่ตลอดเวลาเด้จ้ะ ลางเทื่อ อั่นปูก็เข้าไป เข้าไปข้างในอะนะจ้ะมันก็พอปูเข้าไปปุ๊บมันก็งับ ก็เป็นอาหารของมันเนาะจ้ะมึงแหน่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 พี่น้องพี่น้องอู้ย หลาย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 พี่น้องมีแต่ตัวใหญ่เด้อจ้า ถ้าเรามุดลงไปนี่มีแต่ตัวเท่าฝ่ามืออีหลีเด้พี่น้องมือ ฝรั่ง ฝรั่งเพิ่นอั่นดำน้ำเก่งเด้อจ้ะ มุดลงไปหนาวเพิ่นก็บ่ย้านเพราะว่าเพิ่นสวมชุด เขาเอิ้นชุดอิหยังชุดอั่นชุดดำน้ำอะนะจ้ะพออันนี้ลงไปมันก็จะเย็นแป๊บเดียวบัดนี้มันก็จะปรับ บ่หนาว หน้าหนาวเพิ่นก็บ่ย้านเลยพี่น้องช่วงนี้มันกำลังเข้าหน้าหนาวพอดีบักหอยอั่น เพิ่นอยากลงไปเก็บบักหอยแมงภู่อั่นใหญ่เนาะจ้ะเพราะว่าหอยแมงภู่ใหญ่อั่นเก็บมามันก็เบิดแล้วจ้ะก็เลยลงไปเก็บเห็นเห็นทรายบ่จ้ะพี่น้อง บ่ค่อยเลิกส่ำใด ไปดำอั่นอยู่ช่วงนี้มันมันบ่ค่อยเลิกมึงแหน่พี่น้องทรายขาวงามงามมึงมึงเห็นหอยแมงภู่บ่จ้าหอยแมงภู่เด้อจ้าพี่น้อง หอยแมงภู่ สีเขียวเขียวที่อ้าปากบ่แม่นหยังเดะมีแต่หอยแมงภู่จับตามโขดหินบักหลายหนึ่งจ้ะบางทีโลนอั่นโลนนำทรายหมู่นั่นก็ เยอะแยะเด้อจ้ะ อันนี้ขนาดเดือนอั่นมันจะมันอั่นเข้าจะปลายเดือนพฤษภาแล้วเดะจ้ะเพิ่นก็บ่ย้านหนาวเดะ มึงแหน่มึงติมึงติ หลายคักออนซอนโอ๊ยข้อยก็อยากมุด ดำน้ำเป็นเด้ เดือนพฤษภาเขาเจ้าก็ฝรั่งเนาะเขาเจ้าบ่ย้านหนาว ขนาดสิบสี่สิบห้าองศาเขาเจ้าก็บ่ย้านโอ้เห็นปลาดาวบ่พี่น้องเกาะ ปลาดาวหุ่นหอยหวานหอยแมงภู่เกาะติดนำกันนะจ้ะพี่น้องอู้ย ตาออนซอนตาออนซอนโอ้ยข้อยอยากดำน้ำเป็นเด้ ลงไปเบิ่งนำฝรั่ง พู้นน่ะพี่น้องวืด สวยสวยพี่น้องถือว่าถ่ายได้ชัดอยู่เด้จ้ะ รอบนี้ถือว่าถ่ายได้ชัดอยู่จ้ะ ได้ได้วิวสวยอยู่ ถือว่ากล้อง GoPro ก็ใช้ได้เนาะจ้ะนี่บัดนี้ฝรั่งเพิ่นกำลังจะมุดขึ้นเด้อจ้ะขึ้นแล้วเด้อฝรั่งเพิ่นขึ้นมาแล้วจ้า นี่นี่เพิ่นก็สิเอาบักหอยขึ้นเรือบัดนี้เรา เราก็สิได้มาเห็นบักหอยว่ามันตัวใหญ่ อีหลีเด้จ้ะ นี่ดึงขึ้นเรือบาดนี้เฮาก็มาเบิ่งบักหอยบาดนี้ก็สิตัดภาพไปเบิ่งอยู่บ้านเลยเด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่าบ่อยากถ่ายยาวอะนะจ้านี่นี่กำลังดึงขึ้นเต็มเต็มถุงนี่จ้าฮอดบ้านแล้วเด้อจ้า ภาพนี้ฮอดบ้านแล้วเด้อจ้าก็คือเอามาเทล่ะก็มาให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่บ้านเด้อจ้าเบิ่งแหน่โตใหญ่บ่จ้านี่ถ้าเฮาไปเก็บจั่งซี้เฮาบ่ได้ทำความสะอาดเบิ่งติพี่น้องโตบักใหญ่หนึ่งจ้า กินสองโตก็อิ่มสามโตก็อิ่มจ้าพี่น้องเบิ่งแหน่บ่ทันได้ทำความสะอาดพวกอันนี้มันก็จะเกาะพวกซีดพวกปะการังอิหยังเกาะนะจ้ะเฮาก็ต้องมาขูดทำความสะอาดอีกทีหนึ่งเบิ่งแหน่พี่น้องตัวเท่าฝ่ามือเบิ่งแหน่ข้อยใส่ ใหญ่ส่ำฝ่ามืออีหลีเด้พี่น้องเบิ่งติ อู้ยอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนข้อยอยากมุดไปเห็น เด้ฝรั่งเพิ่นเก่งเนาะจ้ะเนาะ แต่อ่อนซ้อนเพิ่นคัก ฝรั่งเพิ่นว่ายน้ำเก่งเก่ง ครอบครัวนี้มีมีอั่นฝรั่งเพิ่นนี่ล่ะว่ายน้ำเก่งอ้ายเพิ่นก็ว่ายบ่เป็นอั่นอ้ายเพิ่นดำน้ำบ่บ่ บ่เก่งจ้ะเพิ่นก็เลยบ่ค่อยมักดำน้ำแต่ว่าแฟนแฟนข้อยเพิ่นดำน้ำเก่ง หากุ้งมังกรก็เก่งช่วงนี้มันหากุ้งมังมังกรบ่ได้เนาะจ้ะ ก็ถ้ามันหน้าร้อนซะก่อนจั่งหากุ้งมังกรนี่พี่น้องตัวน้อยมันติดมานำพี่น้องให้เบิ่งตัวน้อยเทียบกับตัวใหญ่ลองเบิ่งเบิ่งแหน่จ้ะ แตกต่างกันลิบลิ่วเลย ตามที่เอ่อข้อยเคยถ่ายเนาะตัวน้อยก็ประมาณนี้อันนี้เบิ่งแหน่พี่พี่น้อง กองบักใหญ่หนึ่งเด้อจ้าเอามา เฮาก็สิมาแกะกันเด้บัดนี้ อ่อนซ้อนนำบ่จ้ามากินอั่นหอยแมงภู่นำกันเด้อจ้าโตเท่าฝ่ามือนี่จ้ามาแซ่บมานัวนำกัน ก็สิแกะอั่นใส่กล่องไว้เด้อจ้า เวลาเฮ็ดกินมันจะง่ายเนาะก็แกะเป็นโต ไว้ เฮาก็จั่งมาเอาเอามาเฮ็ดกินเฮาก็สิแพ็กใส่ตู้เย็นไว้เนาะจ้า หอยแมงภู่ตัวใหญ่คักแน่พี่น้องอยากให้พี่น้องมาเห็นเด้จ้า ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวอีสานพาแซ่บกับฝรั่งแหน่เด้อจ้า อยากให้เฮ็ดเมนูหยังก็ คอมเมนต์ไว้แหน่เด้อจ้าเด้อ มันมันมีหลากหลายเนาะจ้ะ หลากหลายอันนี้เบิ่งแหน่พี่น้องโอ๊ยอ่อนซ้อนเด้โตบักใหญ่เต็มมือข้อยอยู่จ้ะ พู้นน่ะเห็นบ่ตัวน้อยพี่น้องข้อยเอาตัวใหญ่กับตัวน้อยมาให้เทียบเบิ่ง ตัวใหญ่นี่ใหญ่เท่าฝ่ามืออีหลีพี่น้องเอ้ยนี่ อ่อนซ้อน กินเต็มปากเต็มคำพู้นเด้จ้ะ สองโตก็อิ่มแล้วเด้อสำหรับข้อยเด้อข้อยกินสองโตอิ่มเพราะว่ามันโตใหญ่อีหลีเด้จ้ะพอแกะออกแฮ่งใหญ่ ใหญ่คักใหญ่แน่ ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้าที่ติดตามก็ เอ่อก่อนจะอำลาพาจากเนาะจ้ะเดี๋ยวจะให้พี่น้องได้เบิ่งต่อเนาะจ้ะก็อั่นฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวอีสานพาแซ่บแหน่เด้อจ้า ก็ขอให้พี่น้องบ่เจ็บบ่จนลาภล้นพ้นภัยเนาะจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้าขอบคุณหลายๆจ้าหวัดดีจ้าบ๊ายบาย ให้พี่น้องได้เบิ่งต่อเนาะจ้าเนาะก็สิบ่บรรยายแล้วเด้อจ้าพี่น้องเบิ่งต่อไปเรื่อยๆเด้อจ้าเด้อ